สวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้อาจารย์มาบอกแนวทางฮานอยนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาสายอีกเช่นเคยวันนี้แบบแขกเยอะมากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็แบบเหนื่อยมากๆไปรับแขกก็แบบโหสุดยอดครับวันนี้ขอบคุณ FC ที่มาหามาเยี่ยมมาเยือนอาจารย์ก็อยู่ที่บ้านเขานั่งอยู่ในโรงจอดรถครับวันนี้ เนี่ยนั่งอยู่ในโรงจอดรถเปิดแอร์2ตัวเปิดให้รถ เลย นะครับก็อ่ะเดี๋ยววันนี้จะเอาแนวทางฮานอยให้เนาะนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ
เขาโชคดีครับ ที่
แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ ฮานอยวันนี้เด่น6ฟัน6รูด6ครับฮานอยวันนี้เด่น6ฟัน6รูด6 69 60 90 62 68แล้วก็65ฟังอีกครั้งครับ69 60 90 62 68แล้วก็65ครับวันนี้อยู่กับน้องเฟรนไฟเฟรนไฟสวัสดีจ้ากันลูกสวัสดีจ้ากันแล้วสวัสดีจ้าดีจ้าดีจ้าสวัสดีจ้าดีจ้าดีจ้า คิดถึงนะคะคิดถึงค่ะ3ตัวมี683เดี๋ยวนะเดี๋ยวลงไม่ใช่3ตัวมี690 660 692ฟังอีกครั้งครับ690 660แล้วก็692อย่าลืมตัด90ตัด60แล้วก็ตัด92เล่นด้วยเม็ดเดียวแม่คนมาเตรียมส่งข่อยเลย เม็ดเดียวนะครับชอบ6996นะครับ69กับ66กับ62มันตัวเดียวกันเด้อฝากไว้ให้คิดด้วยเนาะ ขนหมาครับเล่นหมาเต็มเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบรรยากาศหน้าบ้านน้องนอตตี้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับสวัสดีครับ